สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวีดัตครับ
ค่ะ สวัสดีถึกแล้ว
ครับผม ว่าเป็นจังไดมันคือเป็นเฒ่าๆเด้อเนาะ
โอ้ยเฒ่าแต่โดนแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเฒ่าเด้อครับพี่น้อง
มาแต่เฒ่าเลยบ่
อ้าวหัวแต่เฒ่านี่ว่าเงินเฮ็ดจังไดฮะ
ปีหน้าปีหน้าเฒ่ากว่านี้
แม่นบ่ โอ้ยนะครับพี่น้องมันเป็นจังไดแต่ก็มันคือรออยู่นั่นแต่ก็เอาครับพี่น้อง
ผู้ใดว่า
ฮะ
ผู้ใดว่าเคยถามข่อยได้บ่
แม่นบ่ เฮ้ย เอาครับพี่น้องวันนี้วันพุธครับพี่น้อง คือฮอด FC เปิดฉากมากอะเริ่มเถียงกันเลยนะครับผม
คิดฮอด KFC เหรอ
คิดฮอดเอ้ย KFC ยังได้ท้าบอกอย่าไปโฆษณาให้เพิ่นหลายบ่ได้จักบาท
รู้สึกว่าไกลนะ <laughs> อยู่ไกล
นะครับพี่น้องวันนี้เป็นวันพุธนะครับพี่น้องเป็นวันทำงานของคนหลายๆคน นะครับคือเก่า
ขายของคือเก่า
คือเก่าครับผมขายของคือเก่า จังย่ามใดสิได้เช่าขายของนะครับพี่น้องเนาะ สู้ๆไปยังได้อาชีพเฮานะครับผมลูกเต้าก็แตกสู่วัดสวดอยู่ครับผมคือปลาดุกควากนี่
แบ แบเงินแบเงินของมือเอิ้น
ตื่นเช้ามาขอคือน้ำคลิปไปแล้วครับพี่น้องมันเอาความจริงมาเล่นกันเด้ส่วนมาก
แบมือขอเงินน่ะ
นะครับพี่น้อง ส่วนมากแต่ความจริงมาคุยกันหรอกนะครับมานั่งปุ๊บคือฮอดพี่น้องครับพี่น้องไอ้เพื่อนๆเฮา นะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปไปนี่พูดคุยกับพี่กับน้องก็เห็นมันตอบคอมเมนต์มากก็โอ้ผมรู้สึกว่าผม สนุกสนานนะครับมีความสุข
เห็นแต่คอมเมนต์ก็ดีใจแล้ว
เฮา แม่นครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดความสุขให้พี่น้องเฮาเนาะ
แม่น
ขนาดเฮาคนธรรมดานะครับพี่น้องสามารถเฮ็ดให้พี่น้องเฮามีรอยยิ้มนี่ ผม อิ่มใจมากผมสิบ่กินข้าวครับมันผมอิ่มใจ
เอา ต้มที่ต้มอยู่ก็เทถิ่มซะซั่นน่ะ
ห่วยเว้าตะนายแท้กินอยู่เว้าเล็ดมันเป็นคำ
เอา ก็ว่าบ่กินเนาะ โอ้บ่แแล้วเนาะ
ซื่อๆ โอ้ยก็กินอยู่นะครับพี่น้องเพิ่นสิบ่กินข้าวเนาะโอ้ย เว้ย โอ้
เอาไป
โอ้ย จักบาทจะว่านะครับพี่น้อง
เก่งเก่งเฮ็ดเป็นเก่งพี่น้อง
ครับผมคือจะดักนะครับผมตามปกตินี่มันเป็นแค่คลิป ครับผมเป็นแค่คลิปผมบ่ได้ย่านเด้เมียนี่
แม่นบ่
บ่เคยย่านจักเที่ย
หวาดเสียวข้างหลังบ่
บาดเสียวระแวงนะครับพี่น้อง
เสียว
ครับพี่น้องสู้ๆไปครับผมก็สิไปขายของคือกันครับมื้อนี้พี่น้องก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผมก็ไปขายของคือกันนะครับก่อนผมจะไปขายของผมขอมาบอกกับพี่กับน้องเขาก่อนเพื่อความสนุกสนาน
แม่กรมอุตุก็มาอีกแล้วเด้อ
กับกรมอุตุบ่
แม่อุตุ
โอ้อุตุบ่ครับคือหยังกรมอุตุนี่
กรมอุตุบ่ จักเห็นแต่เขาว่า
บ่
ฟ้าฝนสิมามื้อนั้นมื้อนี้
เขาเป็นเทวดาบ่นะครับผม
บ่รู้คือกัน
มีแต่ว่าสิมามื้อนั้นมื้อนี้
แม่น
มื้อใดว่าฝนตก 10% นะครับพี่น้อง
มาอย่าง
มาบัก 100% เลยครับพี่น้องโอ้ยยังสิเสียได้บ่เสียได้นะครับไปขายของเนาะพี่หญิงเนาะจับผมอยู่สิครับพี่น้องน้ำท่วมอยู่โอ้ยไปตาลีโตนซุผมครับพ่อค้าแม่ค้า เพิ่นบ่มักหรอกครับเรื่องฝนแต่ว่าพวกชาวไร่ชาวนาเนาะเพิ่นอาจจะมักน้ำมักฝนนะครับเพิ่นต้องการนะครับแต่พวกผมแล้วนี่บ่มักนะครับเพราะว่าขายของเนาะพี่น้องเนาะแต่อาชีพก็ต้องการบ่คือกัน แม่นบ่ล่ะครับผมก็สู้ๆกันไปครับพี่น้องอาชีพใดก็
ต้องสู้คือกัน
ต้องสู้กันใส่ความอดทนกันทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะขายของผมนี่คือกันนี่โอ้ยพี่น้อง หากินแบบรายวันเนาะเฮาเนาะมันบ่แม่นข้าราชการราชการเขาได้เป็นก้อนนะครับ แต่ว่า
มื้อใดไปก็ได้
แม่นแต่ว่าขายของผมนี่บ่ได้ไปก็ได้
ได้กิน
นะครับพี่น้อง
มื้อใดที่บ่ได้ไปขาย
เป็นกำลังใจให้ครับแม่น เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้เจ้าของน้ำพร้อมพี่น้อง KFC
อืม FC FC
เออ FC แมว ครับ
หิวข้าวเด้เนาะ
สงสัยครับผมถอนแล้วนะ สอนถอนอยู่โบกหนึ่งนะครับพี่น้อง <laughs> โบกหนึ่งเด้ ในไหนเดียวเงินกับเสียงแวว <laughs> นั่นแหละครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เจ้าผมนั่นนะครับพี่น้องเด้อในการค้าการขายจังได้พี่น้องกับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมขอฝากหน่อยนึงนะครับ พี่น้องสำหรับความรู้นะครับ
พอ
ฮะ
พอ
จบแล้วบ่
อาก็ว่าฝากหน่อยนึงเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับอุ้ยไก่เบาเนี่ย
ฝากหน่อยนึงเนาะฝากหลายๆจังซี่ล่ะเนาะ
นะครับ ฝากหลายๆเติบครับพี่น้อง
เออ
อยู่ในช่องของเขาเอินไอสายห้านะพี่น้องเด้อความรู้ทั้งนั้นให้เขาไปเบิ้งนะครับ ผมบอกเกี่ยวกับอีหยังให้พี่น้องเขาไปเบิ้งนะครับ บางคนต้องการแบบอยากมีรายได้นะครับ ประสบการณ์2 ปีกว่าเนาะพี่หญิงเนาะเฮาเนาะกลับไปแนะนำอยู่ในช่องเขาเอินไอสายห้านะครับพี่น้องช่องสำรองช่องให้ความรู้ของไอวิทย์นะครับพี่น้องเด้อพากันเข้าไปเบิ้งเข้าไปติดตามหลายๆไอวิทย์เว้าอีหยังนะครับให้เบิ้งผีบ้าเว้านะครับผม
เอาสิเชื่อได้บ่ซั่น
ผีบ้าพ่วงเว้าที่เสื้อได้บ่เสื้อกับไปแล้วแต่นะครับพี่น้องสาธุนะครับ
พี่บ่าวเอา
ครับพี่น้องสู้ๆครับวันทำงานของคนหลายๆคนมื้อนี้มาเยี่ยมมายามพี่น้อง ซ้ำนี่ละ จัก4 นาที5 นาทีแค่นี้ละนะครับ
แค่นี้ก็เอาเนาะ
ครับผมเพราะว่าเฮาเฮ็ดขนมค้างไว้
นะ
นะครับเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดต่อนะครับพี่น้อง จังใดก็ ขอฝาก ไอวิทย์กับพี่หญิงนะครับในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำในเด้อครับพี่น้องช่องน้อยๆช่องนี้ละนะครับที่สร้างความสนุกความบันเทิงให้พี่น้องเฮา นะครับ ถ้าพี่น้องบ่หนุนก็บ่มีไอวิทย์พี่หญิงหรอกครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับกับพี่หญิงมื้อนี้นะครับ คันบ่มีพี่น้องก็บ่มีไอวิทย์พี่หญิงนะครับคันบ่มีไอวิทย์พี่หญิงก็บ่มีพี่น้องนะครับคันบ่มีพี่น้องก็จะบ่มีไอวิทย์พี่หญิง
โอ้
นะครับเอ้าบ่
แฮงเว้าแฮงไป
บอกไปโอ้ยตะนาน โอเคนะครับพี่น้อง มื้อนี้ไอวิทย์กับพี่หญิงนะครับต้องอำลาพระจากพี่น้องไปแล้ว โอกาสหน้าพอกันไหมคลิปหน้าพอกันไหมนะพี่น้องไป ไปก่อนครับพี่น้องไป เอาละมันถือว่าจบไปไปโอ้ย เป็นขนมค้างเลยครับโอ้ย